กำลังจะเริ่มออกเดินทางไปเที่ยวนะครับ ตอนนี้เล่น อูโน่กันอยู่ฮะ อูโน่
วันนี้เปลี่ยนสี
เดี๋ยว
อันนี้เปลี่ยนสี
พร้อมกันหรือยัง กันหรือยัง ใครเหลือกี่ใบ
สามใบครับ
แก้มเหลือกี่ใบ เพียบเลย แม่เลีย ก็ครับ ที่นี่ชื่อว่าโรงแรมม่วนนะแนะนำครับ ที่พักที่อยู่ตรงข้ามกับ ประตูท่าแพเลยนะ มี บรรยากาศอันนี้คือโซนที่นั่งเล่นนะฮะ แล้วก็เดินเลยไปตรงนู้นครับก็เป็นที่พักขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะผมพักอยู่ชั้นบนสุดนะครับ แล้วมีห้องครอบครัวด้วยนะครับ โอเครอเขาเล่นอูโน่กันให้จบตอนนี้ก่อนแล้วก็ออกไปเดินเล่นข้างนอกครับกิจกรรมวันนี้ครับ บรรยากาศประตูท่าแพวันนี้ครับ แต่นกไม่อยู่แล้วครับนกกลับไปแล้ว โอ้โหแม่ดี โอ้มุมนั้นเลยนะ เดินไป หาร้านชื่อว่าร้านโรงเลื่อยแล้วก็เดินเที่ยวด้วยครับช่วงนี้ บรรยากาศก็พบค่ำ ข้างร้านม่วนก็จะมีร้านกาแฟสตาร์บัคอยู่นะ
I need some from the wallet.
ตอนนี้มาเก็บต้องการปั่นจักรยาน
เหรียญโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ข้างบนข้างบน
อยากจะโทรศัพท์ก็โทรได้นะครับ ขององค์การโทรศัพท์ จะได้ป่ะหรอก
กำลังแล้วไอออกอะไร
เอาเบอร์ออกปุ๊บ ไม่ได้ครับเต็มเสีย
เสียแล้ว
ไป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 ต่อไป
เรามาจะลองสักหน่อยนั่งที่ไหนเนาะ
ไปต่อไปต่อฟ้ากำลังสวย
ใครเรียนบอยเรียน บอยมีบอก
ถึงแล้วครับตอนนี้ครับ โรงเลื่อยท่าแพ วันนี้ที่เราจะมากินกันครับโรงเลื่อยท่าแพอ่ะถ่ายรูปนะครับ1 2 3 3เด็กเลย เข้าไปเลย โรงเลื่อยท่าแพครับเนี่ย ที่เราจะกินครับ มีเพลงแน่นอนปิดก่อนดีกว่า
เรามีโต๊ะครับ
โอ้โหสวยงามมากครับ ด้านใน แล้วก็ราคาอาหารที่นะครับเนี่ย ลาบหมูสุก100ลาบเนื้อสุก120ส้มแซ่บก็100แกงอ่อม100ไม่แพงครับ หรือว่าจะเป็น น้ำพริก หนุ่มก็85 บาทนะถือว่าราคาร้านนี้โอเคนะ แคบหมูเนี่ยมาแล้วครับเนี่ยจิ้มจุ่มนะฮะจิ้มจุ่ม
ครั้งหน้า
ครับผม
ตอนไปโยคะแล้วก็ถ้าพ่ออยากรู้ว่าผมพูดอะไรพ่อเอาไมค์ติดใส่คอเสื้อคอผมเวลาผมขับไปพ่อจะได้รู้ไงครับว่า
มาครับจิ้มจุ่ม
ระยะมันเกินนะสิลูก
ในนั้นผมทำอะไร
อ๋อได้ครับมันเกินระยะมันเกิน มันได้แค่ประมาณไม่กี่วิ
แถมอยู่พูดอะไรก็ไม่ได้ยินเพราะว่าหน้ากากมันครอบกับรวมกับเสียงเครื่อง
มาแล้วครับนี่ ก็นี่ครับเมนูที่ผมให้นะ โรงเลื่อยท่าแพแนะนำครับโรงเลื่อยท่าแพ ร้านนี้ก็เขาเป็นร้านดังครับเราก็วันนี้ก็มากินร้านดังร้านที่สองเมื่อวานนี้ผมกินที่ ท่าช้างกลางตุ้งนะฮะ เป็นไก่อบฟางแล้วก็กินหมูจุ่มด้วยฮะที่ว่าที่จอดรถมันอยู่ข้างๆเมรุนะฮะ ก็เลยลงว่าหมูจุ่มข้างป่าช้านะ <laughs> ลอง search ดูก็ได้ครับ โอเคราคานี้โอเคครับ ไม่แพงเท่าไหร่ก็ถือว่าเกือบแพง มาดูปริมาณครับมากน้อยขนาดไหนนะ ลูกชิ้นทองสุกก็60 บาทนะไข่มะตูม20ฮะ ผมสั่งหมูจุ่มไปนะครับเดี๋ยวรอมาครับ นี่ครับย่างนี่เขาแนะนำนะฮะนี่ฮะ
อันนี้ผมเป็นไส้ย่างครับผม
ใส่ย่าง
คอหมูย่าง
คอหมูย่างก็น่ากินโอ้ร้อนๆเลย มีข้าวจี่ด้วยเหรอ
ครับผมมีข้าวจี่ครับ
ข้าวจี่ไส้ย่างครับนี่โซนย่างเขาย่างโชว์ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ สะอาดสะอาดนะ ตอนนี้ขายอะไรครับตรงนี้ อ๋อจัดชุดเนาะ น้ำจิ้มต่างๆนะ เนี่ยโซนย่างครับ โอเคเดี๋ยวอาหารก็มาแล้วครับ ข้าวจี่เดี๋ยวถามมาเก็บเปิดกินไหม ชิมเลยเป็นไงบ้าง
โคโก้
นี่ครับบัวย่างมาอย่างนี้ฮะกับเทียนปลอมของมาเก็บ
เออ๋อเอ
เป็นไงบ้าง อร่อยไหมลูก
นุ่ม
นุ่มนะ มาเก็บครับนี่มาเก็บชิมบัวย่างเลยครับ
ลืมบอกให้ดารินเอาเงินของเซ็นทรัล กลับบ้านด้วย
หอมสโมกครับ
อืม
สโมก
อร่อยไหม
อร่อย
เป็นไงบ้าง มีได้ชิมมีได้ชิม นี่บัวย่าง นะครับบัวย่างครับ มีน้ำจิ้มด้วยครับเนี่ย
เก็บ
เอ
ช้อนครับ เอ้ยไม่ใช่ช้อนส้อม
นี่คือ ลาบครับลาบ ข้าวสวยของพ่อครับ ของพ่อกินข้าวจะได้อิ่มๆนะ
เมนูส่งเข้าไป
แล้วก็ข้าวเหนียวสองอย่างนะครับ
ซอสครับ
ซอส สลับจิ้มนะมาแล้วครับน้ำจิ้ม
ซอส
เอามามีหลายชุด
SAUCE
ขอบคุณครับ น้ำจิ้มเอาแบ่งกันไป
พี่แอมอยากให้มันสะกดคำอะไรอ่ะ อร่อยเนาะ อยากทดสอบตัวเองให้การทดบอกผมคำแล้วผมก็ไปสะกดมัน
ยูเตอาโม
มาแล้วครับ
เพราะว่าคราวนี้
นี่ครับนี
ไอ่ร้อนมันเข้าหน้า
ค่อยๆจุ่มกินทีละอันเลยครับนี่ครับ เอาลมมาซับนี่ด้วย
เก็บตรงนั้นก็ได้เนี่ยลูกไม่นั่ง
มาเก็บตรงนี้นั่งเลย
เก็บนั่งตรงนู้นเหมือนเดิม
จุ่มมาได้เลยค่ะ
จุ่มได้เลยลูกจุ่มได้เลย นี่ครับ
ไม่ได้
บรรยากาศแบบนี้ครับชิลๆ
แต่มึงเก็บจนกระเตียนลงไปเลย
เขาบอกว่า
อาหารมื้อเย็นเราทั้งสองวันนี้สุดยอดทั้งคู่เลยนะ
อุ้ยพ่อ
นะ
ลาบ
ลาบอร่อยอ่ะ
แกมต้องเก็บชิม
เป็นหมู
ของเพื่อน
เป็นไงบ้างรสชาติลาบอร่อยไหมลูก
เดี๋ยวมี
อร่อยอร่อยมาก
ไก่ก็มียังมาเก็บล่ะ อ่ะข้าวสำหรับ พี่กันมาเก็บคนละแอบ
แต่เมื่อกี้อร่อยอ่ะ อร่อย
กันเอาแคบเอา
หมูจุ่มนะครับเริ่มจุ่มแล้ว ครับ
This is my air
กับข้าวยังมีอีกหลายอย่างนะครับค่อยๆกินไปทีละอย่าง
น้องไม่ว่า
นี่ครับนี่จอประกาศฮะ
แปลก
คิดถึงไอ้แบ็ค
อันนี้คือรสดั้งเดิม
ร่างเดิมเป็นอย่างนี้เหรอ
เมืองเลยนะดั้งเดิมเนี่ยเขาจะจอใส่ฮะ
น้ำเริ่มเดือดแล้วด้วยแก้ม
แค่จิบโชว์หน่อยอร่อยไหมจอประกาศ พี่กันกินยังจอประกาศพี่กัน
กินละ
เดี๋ยวมี
เอานี่อะไรมาอีกเนี่ยโอ้โห
หลายอย่าง
หลายอย่างครับ
อันนี้แหนมซี่โครงจ้า
แหนมซี่โครง เอามาเลยเด็กๆเอาผักไว้พ่อครับ
เอาผักกลับมาไปให้พ่อนู่นเลย
น้ำซี่โครง
อุ้ย
น้ำจิ้มแหนมซี่โครง
อ่าเอาเลือก
น้ำจิ้มน้ำซี่โครง
แหนมซี่โครงกินกันเลยครับ
นี่ครับขอบคุณน้ำจิ้มน้ำซี่โครง
ต้มแซ่บ
ยังไม่เคยลงหมดเลย
เทเลยก็ได้ลูกเทเลยเทเลย
พี่การเอา ไม่
จุ่มปะแต่ไฟมันไม่แรงนะ
ได้
เทเลยดีกว่าครับเทเลยเร็ว
ไอ
เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเดือด
ขยะ
ได้เก็บ แยกเลยอ่ะ
มันเขียดมันมองมาหัน
ไม่เห็นเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะน้ำจะปะใส่กัน
แม่เทียแม่เขี่ยให้แม่เขี่ย โอเค ผักทีเดียวไม่จบไปเลยแม่เลยจะเก็บชามไง
คิดถึงไอ้ร้านนั่นน่ะ
นี่อะไรครับเนี่ย
ร้านริมโขงแม่ครับ
อ๋อแหนมที่เขาไปกินแหนมที่โครง
เอาผักนี่ใส่
ใส่อะไรนะ เมื่อกี้ผมชิมที่ว่าอร่อยครับนี่ครับลาบนี่อร่อยจริงครับเนี่ยเป็นนี้
อร่อยหอมเครื่องเทศ
ลาบหอมเครื่องเทศมากเลยครับแนะนำครับ เวลากินเนี่ยก็ ใส่พริกอย่างนี้ไปด้วยครับ
จะเข้าตาม
แบบข้าวลาบ ลาบอร่อยจริง
มีประโยชน์ครับตักข้าวตามเลย
อันนี้คือจอประกาศ
กินจะไม่อิ่ม
เนี่ยปกติแล้วเนี่ย เป็น นาลี
เทใส่ในนี้แล้วก็กินพร้อมกัน
จะทำให้ผมกินไม่ได้ก็มีวิธีกินของพ่อเอง
โอเคครับงั้นพ่อไม่ต้องกิน
รสชาติไม่เหมือนเจ้าทำนะนี่
ไม่เหมือนอันนี้จอเมืองเมือง
ถั่วเน่าอ่ะถั่วเน่าด้วย
นี่เขาจอเมืองเมืองเขาใส่จอใส่ มันว่าจออะไร
ก็
นะครับ
ครับ
เอาน้ำให้ผมนะครับ
แม่จอตามใช่
ยังมีกับข้าวหลายอย่างผมคงจะ ค่อยๆถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็คุยกันไปเหมือนกับเมื่อวานนี้ที่นั่งกินกันที่ท่าช้างกลางตุ้งวันนี้ก็คงจะ ให้เห็นอาหารแล้วเห็นบรรยากาศนิดหน่อยครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไปเดินไนท์พลาซ่าก็คงจะจบคลิปสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคงจะไม่ได้คุยอะไรเยอะให้เห็นบรรยากาศว่าการไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็มาร้านดังๆเนี่ยมันก็ประทับใจนะ
มันมีอะไรเยอะ มันมีอะไรบ้าง
จากข้างหน้าเนี่ยเหมือนก็เป็นร้านเหล้าพอเข้ามาในปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลย ครอบครัวก็ได้นะแล้วเด็กก็ชอบครับพี่กันก็ชอบ
สวยมาก ทางเข้าพวกทางเข้าโคตรแฟนตาซีเลย
แก้มก็ชอบ เจ้าภูมิอยากพูดอะไรไหมพูดเลยลูก
โอ้โหจุดเด่นมันอยู่ที่ทางเข้าครับ จุดเด่นมันอยู่ที่ทางเข้าครับ ตอนเข้า ตอนเข้ามาทีแรกโอ้โหร้านเหล้าหรือว่าอะไรเนี่ยพอออกมาโอ้โหบรรยากาศโคตรสวย ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ
โอเค
ไม่รู้มีอะไรพูดต่อครับตาพ่อบาง
ครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวให้ดูไปกันเรื่อยๆครับ
ตาอยู่เวลาพูดลึกลัก เวลาพูดอยู่ต้องจ้องตาเพื่อความมั่นใจ
คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะ
นี่แหละ
เฮ้ยชิมไหมอร่อยไหมชิมแล้วนี่อร่อยไหม
นี่แหละที่เป็นเกี่ยวกับตอนที่เก็บเป็นแห่ง
นั่นนะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับ
มันไก่ทอด
ด้วยไม่รู้อะไรไปสั่งมา
นี่กินนี่นะครับ
นั่นแหละเห็นที่
อร่อย นี่ครับบรรยากาศดีมาก
อร่อยมากเลยนะครับ
แต่ว่าน้ำจิ้มเขาหมดรสชาติ
อะไรมาอีกเนี่ย
หนังไก่กรอบครับ
อ๋อหนังไก่กรอบมา
ก็มีแหละ
จองก่อนจองก่อน
ไม่ต้องจอง
จองก่อนจองจอง
ดู
จองก่อน
เคยดูในคลิปหนังจีนที่เขามาทีแล้วก็
แก้มา
พูดเสียงดังๆอ่ะโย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 เลย
เก็บกินกับข้าวเลยลูกจบข้าวเหนียวเลย
อืม
เพื่อนบอก
อร่อยไหมหนังไก่กรอบเป็นไงบ้างพี่กัน
อร่อยครับ เปิดข้าวเหนียว ดีมากอ่ะ
โอ้มีข้าวจี่ด้วยนะ
เป็นไงบ้างทริปนี้ work ไหม
work สิเพ
มื้อเย็นนี้เราอย่างนี้สองรอบแล้วนะ
ราะว่าแม่เป็นคนหาไงหาจาก TikTok
ร้านนี้ท่านได้จะได้มาโรงเลื่อยเนี่ยได้ไงมา
search ว่าร้านดังใน ท่าแพเชียงใหม่ร้านดังแถวท่าแพเชียงใหม่อะไรเงี้ย
เชียงราย แค่ยังโฟกัสเรื่องอื่นแค่ดูนี่ก่อน
พ่อ พ่อเดี๋ยวเจ้ากินไม่ทันอีกนะมารุ่มเดียวหมดนะ
เอาเลย
<laughs>
เอาพอถ่ายไป
เอามา
มาพอมันแค่ไปโอ้โหตาย
ขอกินคำหนึ่งดิ แม่ไม่ได้กินสักอันเลย
อร่อยกันขนาดนั้น
จิ้มอะไรเนี่ย
มีอะไรเขาจะสั่งเพิ่มครับ
อ๋อมีจิ้มของเขา
เรากินไปหมดเลยก็จะสั่งเพิ่ม
กินเปล่าๆคำหนึ่งจิ้มน้ำจิ้มคำหนึ่ง
อ๋อเนื้อจะเป็นอย่างนั้นแหละ
นี่ครับอันนี้คือผมแนะนำอันดับหนึ่งเลยนะ คือวัวย่างอ่ะเขาจะใช้วัวที่มันไม่แก่ มันจะนุ่มอร่อย
เอาเลยกัน อุ้ยพอน้ำจิ้มเขาหอมหอมแบบ
ใช่ไหม เนื้อย่างนะ
น้ำจิ้มเขาอร่อย
แก้มชิม การกิน พ่อชิมมั้ยนะ
อืมว่า
ตะเกียบอ่ะ
การันตีเลยคุณพ่อต้องสั่งเพิ่มอีกจาน
ไม่มีพ่อ ไม่เคยอร่อยอะไรง่ายๆหรอกพ่อ
อันนี้อร่อยจริงครับ
แก้ม อันเดียวครึ่งจานเลยคำเดียว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ครับโอ้โห
แต่มีชิ้นหนึ่งที่มันกลิ่นตอนท้ายอ่ะมันแบบ
อร่อยมาก อร่อยมากครับ ครับทั้งแก้มกันชอบกันมากเลยฮะ
บางที ไปเที่ยวหึ่งๆเป็นเดือนละเมื่อยเนาะเดี๋ยวนี้เด็กเอ้าค่อยนั่นเด็กๆบ่อยากไปไสแล้วส่วนไปเที่ยวทีแรกว่าอาทิตย์ยังก็ไปนานไปทางพูนประมาณ
เป็นเดือนสองเดือน
บ่ปิดเทอมน้อยนี่ประมาณ
เดือนหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
เดือนหนึ่ง
บ่มีใครอยากไปเลย
ตอนนี้เหลือแค่2 วัน จัดเต็มคือหลังจากจบทริปนี้นะเจอกันอีกรอบนึงก็คือ เมษาเสม็ดเนาะ
เจ้า
เสม็ด3เจ้ากอง3 คืนใช่ไหม
จองเสม็ด3 คืน
เสม็ด 3 คืนแล้วก็เดี๋ยวหาที่อื่นเพิ่มเติมฮะอาจจะไปสุโขทัยไป ล่าท้าผีที่นั่นเนาะ ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะสวัสดีดีกว่าสวัสดีแล้วล่ะ
เพราะทำไมมันไม่สว่างหรอทำไมหน้าแค่
ไม่มันเป็นกล้องหน้ากล้องหน้าคลิปนี้นะครับผม
เห็นไหมถ้ากล้องหลังสว่างเลย
MrHotsiaAEC นะครับแล้วก็มาเก็ตนะฮะก็คุยเล่นกับพี่เขาอิ่มมากครับกินมาม่ามา2แล้ว
เก็บอิ่มมาก
แล้วก็พี่กัน น้องแก้มนะฮะแล้วผม MrHotsiaAEC นางลาลีนะครับ
มันดูลึกลัก
<coughs> คงจะขอสวัสดีจากร้านโรงเลื่อยไปก่อนนะกับบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
เพราะเขาร้านดังนะ
ร้านดังนะ
ร้านดัง
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยผมจะไม่ได้พูดเยอะนะหลังจากนี้จะไปที่อะไรนะนาลี
ไนท์บาซ่า
ไนท์บาซ่านะครับแล้วก็คงถ่ายให้ดูบรรยากาศไนท์บาซ่าเดินไปครับ ขากลับอาจจะนั่งตุกๆหรือไงก็แล้วแต่นะ
ขากลับเดินไอ้ประตูท่าแพไม่ประตูท่าแพนิดนึงเพราะ
เดินอีก โอ้ อ๋อตอน
ที่พักเราอยู่ข้างหน้าประตูท่าแพเลย
ที่โรงแรม
ม่วน
ม่วนนะชื่อม่วนเอ๊ะมุมไหนที่เจ้าจะหน้าไม่อ้วนเลย
ก็ว่านะมุมไหนได้หมดเลยมุมนี้ก็เห็นขี้ปุ๋ม
มุมนี้เหลือเรื่อง มุมนี้เนี่ยไม่อ้วน
กล้องหน้าเจ้าบ่สวยเลย
แก้มพ่อกับแม่เหลือมุมนี้มุมเดียวที่ยังเอาตัวรอดได้
อันนี้พูดหมาไม่กินเยอะด้วย นั่นแหละ
เก็บก็วิ่งเล่นไปครับตามดีครับ ถึงแม้ด้านหน้าจะเป็นอารมณ์โรงเหล้านะแต่เข้ามาในปุ๊บนี่คนละเรื่องเลยดูดีมากนะฮะ
นี่สุด
โอเคครับผม MrHotsiaAEC แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันที่ นี่เลยครับ สวัสดีครับเอาแก้มสวัสดีเอาแก้มสวัสดีสวยๆพี่กันครับนี่มีแลครับบ๊ายบายมาเก็บบ๊ายบายลูกมาเก็บบ๊ายบายลูกเดี๋ยว ครับข้าวจี่นะครับนี่ไฮไลท์นะครับข้าวจี่
โอเค
โอเคครับน้องแก้ม
ข้าว จีเหมือนเฮาแท้ข้าวจีพริกตาแดง
เหมือนมากเลยข้าวจี่แดงนะน้องแก้มลุยเลย นี่ครับให้น้องแก้มชิมแล้วกันนะ
ทำดี
พี่กันแก้มชิมลูก ชิมเลยลงได้ไหนชิมแล้ว
น้ำพริกตาแดงเอามือหยิบก็ได้ลูกแต่มันจะร้อน
ยิ้มเลย
จะร้อน
เป็นกระดาว
เหมือนข้าวจีบ้านเฮาอะค่ะ เคยกินนะ
เขาย่างไฟอ่อนๆนะฮะแล้วก็ โปะไข่ แล้วก็
เหมือนพริกตาแดง
คือไอ้อย่างครับ
ผัก
ผักดองเหรอครับ
อะไรไม่รู้ อร่อยไหมเดี๋ยวนี้ ผัดใส่ปลาแดกปะ
ตาแดงอร่อย
ใส่ปลาแดกไหมใส่อยู่นะนี่ไม่ใส่เหรอ อ๋อไม่ใส่ปลาแดกนะครับ
แต่น้ำพริกตาแดงอร่อย
แต่ว่าเขาจิ้มกับพริกตาแดงแทน เป็นไงบ้าง ร้อนไหม
ร้อนครับ
โอเคเดี๋ยวผมชิมก่อนครับ เจอกัน ข้าวจี่ครับ มือหยิบดีกว่า
มันออกเจอมานานแล้วเนี่ย
<coughs> คือปกติแล้วมาเรีย ชอบทำข้าวจี่ให้ผมกิน เขาจะเอา ข้าวเหนียวมาชุบไข่แล้วก็ไปทอด อร่อยแต่นี่ไม่ใส่ นะไม่ใส่ไข่ใส่ไข่แต่ว่า ไม่ใส่ปลาแดกนะแล้วรสชาติก็อีกแบบหนึ่งประมาณนี้ อร่อย เขาจิ้มพริกปลาแดงอร่อยนี่ ครับผมค้นพบว่าอร่อยนะครับ คือเอาให้ข้าวจี่นี่ฮะ เราแบ่งอย่างนี้นะแล้วก็เวลากินนะครับ แล้วก็จิ้มพริกตาแดงแบบนี้ฮะใส่เยอะๆอย่างนี้ฮะ แล้วก็ กินเข้าไปนะ ทีนี้มันตัดเลี่ยนด้วยแล้วอุ้ยขอโทษนะครับจิ้มเยอะไปหน่อยขอโทษครับเยอะไปหน่อย อ่ะ ที่อร่อยคือนี่ครับ นี่ ผักกาดดอง อร่อยจริง ชอบกินผักกาดดองอร่อยมากสุดยอด
อิ่มเลย
อร่อยจริง
สะใจจริงๆ
สุดยอด เสร็จแล้วก็เดินมา เที่ยวเชียงใหม่ในบาซ่ากันเลยนะครับจอยอาหาร